ตงตงจับตาดูอยู่ เห็นเบสท์ โชว์เซ็กซี่อวดหน้าท้อง เตือนออกสื่อ อย่าดื้อนะ ทำเอาพระเอกซุปตาร์ ตงตง กฤษกร ต้องเข้าโหมดหวงแฟนจนได้ สำหรับเบส รักวนี ลูกสาวคนสวยของคุณพ่อ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สมรัก คำสิงห์ เมื่อล่าสุดบนอินสตาแกรมสตอรี่ของฝ่ายชายได้โพสต์คลิปที่ได้บันทึกเอาไว้ในตอนที่เห็นหวานใจแต่งตัวเซ็กซี่ สวมชุดเอวลอยอวดหน้าท้อง แถมทำท่าทางคล้ายกำลังจะถ่ายวิดีโอ จนเป็นเหตุให้ต้องออกปากเตือนว่า อย่าดื้อนะ จับตาดูอยู่ ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่เบส รักวนีที่ถูกตงตง กฤษกร แสดงอาการหวงใส่ จะต้องรีบดึงเสื้อลงเพื่อปกปิด ความเซ็กซี่เท่านั้น แต่เจ้าตัวยังทำท่าทางเลิ่กลั่ก พร้อมกับปฏิเสธรัวๆว่าไม่ได้ทำอะไร จนหนุ่มตงตงที่ได้เห็นต้องยอมใจอ่อนไม่เอาความกันเลยทีเดียว แหม คนหนึ่งก็ขี้แกล้ง ส่วนอีกคนก็ขี้หวง เคมีเข้ากันดีๆขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนคลับถึงได้หลงกันทั่วประเทศ
เอ้ย
ค่ะอะไรเหรอ
อย่าดื้อนะ เอามือปิดทำไม ฮะ เอามือปิดอะไร
หือ
จับตาดูคุณอยู่นะครับ ทำอะไร เอามือปิดทำไม
ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ อืมอืม อืม โอเค โอเค